บางเวลาไม่เคยจะคิดว่าชีวิตนี้จะพบกับเธอเป็นสิ่งดีๆที่ได้มาเจอกับความหมาย คนคนหนึ่งได้พาชีวิตให้ข้ามเวลาที่หามานานและนั่นคือเธอกับความต้องการของหัวใจ ต่างกันเพียงองศาที่เราอยู่ อาจจะดูว่าเราห่างกัน
เช้าครับ ตีห้าครึ่ง เงียบ ไม่มีคน เงียบสงบ มันก็เป็นบรรยากาศหนึ่งที่ แปลกดี ถ้าไม่ได้มา ก็คงไม่ได้สัมผัส บางทีการที่มากับครอบครัว เราก็ยังไม่อยากตื่น ต้องอยู่ดูแลลูกต้องอะไร มันก็จะเป็นอีกบรรยากาศหนึ่ง ก็คงจะไม่ได้สัมผัสเช้าอย่างนี้ ไม่เคยเลย มากับครอบครัวนะ แต่ถ้าเกิดมาเที่ยว มาอะไรอย่างเงี้ย ผม จะพยายามหาโอกาส ซึ่ง จะทำไม่ได้ปกติ ก็คืออย่างเงี้ย ในสิ่งที่ผมชอบ อ้าว คุณใหญ่ครับ คุณใหญ่ตื่นแล้วครับ ตื่นแล้ว
นี่นะครับ ที่นี่ เรากำลังอยู่ที่ทะเลประจวบคีรีขันธ์นะครับข้างหลังนี่ ได้ข่าวว่าเขาบอกว่าคือเขาล้อมหมวก แต่เรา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 ยังไม่รู้นะว่ามันเป็นยังไงเขาว่ามันต้องเข้าไปข้างในครับเป็นอ่าว
ข่าวล้อมบวกมันมีอะไร
เขาล้อมหมวกล้อมหมวกมันจะเป็นเหมือนกับ เหมือนหมวกอ่ะเขาเรียกเหมือนหมวก ธรรมชาติสร้างไว้ต้องต้องไปบนหน้าผา ต้องใช้ความสามารถหน่อย
ภูเขาผา
ใช่ใช่ครับตรงนี้เขาเรียกคลองวานนะครับ ตำนานว่า เคยมีปลาวาฬเข้าไปเกยตื้น สมัยนั้น แล้วก็น้ำลงแล้วปลาวาฬออกไม่ได้ก็ตายซากเขาบอกตอนนี้ยังมีซากอยู่นะ เขาเล่าลือกันมา มีซากของวาฬอยู่
มี มีกระดูกอยู่
มีกระดูกวาฬอยู่
เหลือแต่กระดูกแล้ว
เราก็มาชมแสงแรกของเช้านี้นะครับ ที่ประจวบเดี๋ยวเสร็จจากภารกิจตรงนี้แล้วเดี๋ยวเราก็จะ เข้าที่พักแล้วก็
อาบน้ำแต่งตัวเซ็ตของแล้ว
ล้างแต่งตัวแล้วก็เราจะมุ่งหน้าเดินทาง กันต่อสู่กรุงเทพแล้ววันนี้
วันนี้กลับไปหาคุณภรรยาของแต่ละคนแล้วนะครับ
นี่ก็เดี๋ยวกำลังเข้าไปหาครอบครัวที่เรามาล้างพิษกันแล้วครับล้างพิษเมื่อวานก็ล้างไปหลายขวดอยู่เมื่อวาน
ผมว่าละว่าเพิ่มพิษ
วันก่อนที่ผมล้างไปเจ็ดขวดมันเมื่อคืนที่ล้างไว้ก็ประมาณเกือบล้างกว่าครับ
ยังเหลืออีกสามถ้วยยังเหลืออีกอีกแพ็คหนึ่งเหลืออีกแพ็คหนึ่ง
เลยเลยสามนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราแบ่งกันคนละคนละหิ้วเข้าใส่ปีกันคนละขวดกลับบ้านกันนะครับเป็นเป็นของขวัญกลับบ้านไป
มันระเบิดคาปี๊บแน่
ถือว่าทริปนี้เรา ก็ดีดีแบบเบาๆครับเบาๆได้บรรยากาศได้บรรยากาศ
ส่งใจ
เดี๋ยวจัดพาโนรามาไปอีกสักรูปหนึ่งนะครับเพราะแสงเริ่มมาแล้วมันตอนเช้าผมถ่ายไปนี่แสงยังไม่มีเลย ก็ได้ดำๆกับขาวๆเนาะ ตอนนี้แสงเริ่มมาแล้วโอ้ฟ้าสีทองผ่องอำไพมาแล้ว มาจากด้านหลังเขาล้อมหมวกด้วยอืม แจ่มครับแจ่มแจ่ม จริงๆแล้วดูเหมือนมันไม่มีอะไรนะดูเหมือนก้องแก้งก้อยโก่งเลยทริปนี้แต่วันนี้แต่ว่า เออรวมๆแล้วเราหาโอกาสหาจังหวะเนาะมันก็ได้อยู่ ได้ครับได้ได้ เราเดินกลับดีกว่า ไปเตรียมเซ็ตของ ก็มันถึงเช้า มาชิคขอล้อหมุนไวหน่อย เพราะว่าทุกคนก็หัวเข้ากรุงเทพแบบมาเจอคน ก็อยากกลับไป พบครอบครัวละ เยอะๆ ไปครับ
อ่านดูข้อความที่เคยบันทึกไว้ข้างใน สมุดเล่มใหญ่สีเทา อ่านดูเรื่องราวของเราอ่านทุกคำทุกตอน
ผมเอาผมเอาหน่อยติดหวานนิด
เหตุการณ์ครั้งก่อนคราวนั้น
ขาดหวาน
ครับ
ซึ่งในความผูกพันรักที่เราให้กัน
มื้อเช้าที่ที่ ฟ้าทะลายโจรรีสอร์ทเนี่ย
นี่ครับกาแฟ
ครับอันนี้เป็น
รักที่เรา
มื้อเช้ากาแฟ
อันนี้ของครูอ้วนครับเขาบอกว่าเขาขอหวานนิดนึง
ใฝ่ฝันด้วยกันตลอดมา
เอาหวานนิดนึงครับ
เขายังเป็นคนที่ต้องการความหวาน
ซึ่งในคำพูดจา
อ๋อใช่ถูกต้องครับ
ได้แล้วครับของครูอ้วนครับ
อ๋อเสิร์ฟเสิร์ฟเสิร์ฟเลยครับเสิร์ฟเลยครับคุณใหญ่ครับโอ้เยี่ยมครับเยี่ยม
รักที่เธอและฉันและความเข้าใจ
เหมือนมากันสองคนนะครับทั้งที่มากันหลายคน
นี่มาห้าหกคันครับเหมือน
จำ
เป็นคู่
ว่า
ข้อความขึ้นใจอ่านซ้ำมาซ้ำไป
buddy <laughs> ว่าคนอื่นแม่งยังตื่นสาย
ไม่มีเรื่องใหม่เหมือนเดิม ใจนั้นอยากเขียนเติมจากเรื่องเดิมว่าเรา เขียนเช่นเก่าคราวนั้น ซึ่งในความผูกพันรักที่เราให้กันรักที่เราใฝ่ฝันด้วยกันตลอดมา ซึ่งในคำพูดจาสื่อภาษารักกันรักที่ให้เธอนั้นไม่มีเปลี่ยนแปลงฉันอ่านถึงตอนที่เราต้องจากกันไป เพราะเธอต้องทำตาม
เออขอ แวะกินข้าวมื้อเที่ยง เพื่อนบอกว่านี่เลือกร้านเลยนะ ตั้งใจเลือกร้านแอร์เย็นๆ
ร้านเย็นฉ่ำๆเลยนะ
ขับมาใจจะขาดแล้ว
บรรยากาศ
นะ อะไรบ้างไหนขอทัวร์รายการดิ
สั่งมอคค่าเย็น
อ๋อ
สั่งมอคค่าเย็นครับ
ไอ้นี่เหรอไอ้นี่ไร้ค่าเย็นไง
อะไรครับ
ไร้ค่าเย็น
นี่ครับ
อันนี้ไม่มีค่าเย็น
ก๋วยเตี๋ยวน้ำแดงต้มยำครับอันนี้น้ำแดง
ไหนครับไหนครับ อ๋อน้ำแดงต้มยำตกลงมึงจะกินน้ำแดงหรือกินก๋วยเตี๋ยวครับ
ไม่รู้ครับ
เออนี่ครับอันนี้ร้าน
อะไรน้ำอะไร
นี่เลย บอกไปเลยว่ามาจากที่เนี่ยคน
ฉันอ่านถึงตอนที่เราต้องจากกันไป เพราะเธอต้องทำตามผู้ใหญ่
อ่าตอนนี้น้องตังหมดนะครับ
เราถูกกีดกั
เที่ยวจนตังหมดก็พอดีได้เนี่ยครับได้กุ้งกระจกจากพระ
นแต่ฉัน เข้าใจ ปล่อยเธอ
พระมาบิณฑบาตเช้า
เอ่อไปเอ่อก็
จา กไป
จัดการอ้าวนี่อาหารของเราคนมีตังก็มาแล้วนะฮะคนจนก็กินของเย็นไป
นี่บะหมี่ต้มยำน้ำแดงใช่ไหม
สุดท้ายตรงซ้ายมือ
ต้มยำของครูผมครับ
น้ำแดง
มีข้อความพิเศ
อ้าว แล้วต้มยำเฉยๆอันไหนเอ่ย
ษ
นี่อะไรอ่ะ
ตีกรอบเอาไว้
อะไรวะ
มันก็เหมือนไงไงพี่
มึงสั่งอะไรอ่ะ
บะหมี่ต้มยำเฉยๆ
คำนั้นอ่าน
ของมึงอะไร
ก็เนี่ยแหละมีต้มยำเฉยๆน้ำแดงเนี่ย
ว่าเราจะรัก
เออมึงน้ำ
ประมาณเนี้ยมันเหมือนกันแหละ
กันจนตาย
ทำไมน้ำมึงกับน้ำกูเหมือนกันนะ อ่าอันนี้กุ้งกระจก
คำนั้นอ่านว่าเราจะรักกันจนตาย
บะหมี่ต้มยำก็แพงเหมือนกัน ตกลงคิดอะไรบ้างเนี่ย
นี่ข้าวเปล่า เอาป่ะข้าวเปล่าป่ะ
โอ้
เอาป่ะข้าว
คำนั้นอ่าน
สองครับแมวข้าวป่ะ
ว่าเราจะรักกันจนตาย
แย่งกัน แย่งกันทำไมอ่ะ
มึงต้องแย่งตลอดเลยมึงเป็นอะไรเนี่ย
คำนั้นอ่านว่าเราจะรักกันจนตาย จะรักกันจนตาย